สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนผม TickSerMan ครับ สำหรับคลิปนี้ผมจะมาเปลี่ยนบอร์ดเจ้า บล็อกไร้สายยี่ห้อ OSUKA นี้นะครับ ไม่รู้ว่ามัน OSUKA หรือว่าโอริกะนะครับ เอาเป็นว่า ส่วนใหญ่เขาก็เรียกกันว่า OSUKA ก็ OSUKA แล้วกันนะครับ ผมซื้อมาใช้งานได้สักพักหนึ่ง เจ้าบล็อกตัวนี้ก็ มีปัญหานะครับ มีปัญหา ใส่แบตเข้าไปกดสวิตช์ปั๊บเนี่ย ไฟดวงเนี่ย มันจะกระพริบ นะครับ แล้วก็ไม่หมุน ผมเลยคิดว่า ตัวนี้น่าจะเสียนะครับ บอร์ด control เขาเนี่ยน่าจะเสีย ทีนี้ ผมเลยไปหา บอร์ดบอร์ดตัวเนี้ย ตามตามช้อปปิ้งออนไลน์ ผมไปเจอใน แอปสีส้มนะครับ Shopee เลยได้เลยได้ทำการสั่งมา แต่ว่าผมสั่งจากเมืองนอกนะครับ จริงๆในเมืองในเมืองไทยก็มีขายนะ ผมเจออยู่ร้านนึง เดี๋ยวเอาไว้ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์แล้วกัน ถ้าเกิดว่าใครเจอปัญหาเดียวกันก็ ลองเข้าไป search ดูในใน Shopee นะครับ ร้านของเขา ส่งจากเมืองไทยเราเลย แต่ว่าไอ้ที่ผมสั่งมาเนี่ยครับ คือตัวนี้มาพร้อมกับสวิตช์เลย ผมสั่งมาจากประเทศจีน ใช้เวลาประมาณสองสัปดาห์ครับในการ จัดส่ง แล้วก็มาถึงวันนี้เลยนะครับ ประมาณสองสัปดาห์ เอาละ ในเมื่อบอร์ดเดิมของเขาเนี่ย ไฟเข้าอะไรเข้าเหมือนปกติแต่ว่าเรากดสวิตช์เข้าเนี่ย ไฟตรงดวงนี้จะกระพริบนะครับ ทีนี้ผมจะมาลองเปลี่ยนบอร์ดใหม่ลองดูว่า มันจะสามารถกลับมาใช้ได้เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ สิ่งที่ผมต้องมีแล้วก็ต้องเตรียมในการเปลี่ยน ก็คือ น้ำยาบัดกรี ตะกั่ว แล้วก็หัวแรงครับ โอเคเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีตอน ทำทุกอย่างเสร็จนะครับผม แล้วเรามาดูกันว่ามันจะใช้งานได้ไหมครับผม ครับก่อนที่เราจะไปเปลี่ยนบอร์ดกันเนี่ย เดี๋ยวผมไหนๆก็ได้แกะแล้วผมขอ พาเพื่อนๆทัวร์ชม ภายในของเขาก่อนแล้วกันนะครับ ตรงนี้จะเป็นมอเตอร์นะครับ มอเตอร์แบบไร้แปรงถ่าน เป็นมอเตอร์ brushless อันนี้ก็เป็นสายแพรสวิตช์เขา เนี่ยครับสายไฟที่เราจะต้องมาสายไฟสามเส้นนี้ครับ สามเส้นนี้ ต่อตรงนี้นะครับ ตรงนี้อ่า นี่เป็นสวิตช์เขานะครับ แต่ว่าที่ผมสั่งมาใหม่เขาก็ให้สวิตช์มาด้วย แล้วก็มีไฟส่องสว่างเป็น แอล อี ดี นะครับ ให้สวิตช์มาด้วย ทีนี้เรามาดูในส่วนของด้านในกันบ้าง พลาสติกเนี่ย ตัวพลาสติกเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นพลาสติกแบบ พี พี นะ มันก็มีความแข็งแรง มันก็มีความแข็งแรงแหละ นะครับ จะเห็นว่า ตรงส่วนเนี้ย ส่วนของโค้งนะเห็นไหม ส่วนของโค้งตรงตรงเขาเรียกว่าอะไร ตรงฐานตรงที่ ซ็อกเก็ตแบตเตอรี่เขาอะ เขาจะมีการทำเป็นสันขึ้นมา เพื่อเสริมความแข็งแรง แล้วก็ตรงด้ามจับตรงนี้จะทำเป็น สันขึ้นมารับแรง ถ้า ถ้าผมมีขาตั้งกล้องเนี่ยผมบิดให้ดูแล้วนะ พอมาประกบกันเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้ เปลือกของเขาเนี่ยแข็งแรงในระดับหนึ่งเลยนะครับ ถือว่าไม่ขี้เหร่นะ ถือว่าไม่ขี้เหร่ทีเดียว เพราะว่าเขาก็ทำออกมาได้ ผมผมว่าดีนะ ถ้าเทียบกับราคา ผมคิดว่าหลายคนน่าจะรู้ราคาอยู่แล้วแหละว่า ว่าเจ้าบล็อกยี่ห้อเนี่ยเขาขายกันในราคาท้องตลาดทั่วไปเขาขายกันที่เท่าไหร่นะครับ แต่พูดถึงว่า เนี่ยตามตามตามขอบ ตามขอบอะไรพวกเนี้ย เขาก็มีการเจียลบ คมพลาสติกอะไรมาแบบเนี่ยมันมีร่องรอยการ reamer การ ลบคมนะเขาทำมาค่อนข้างดีเลยนะครับ เนี่ยดูสิ อืมเนี่ยมีริบเขาเรียกว่าริบบิ้งใช่ไหมตรงตรง ไอไอสันตรงเนี้ย เนี่ย ก็ ใช้ได้นะถือว่าทำออกมา ดีเลย ในราคาประมาณนี้นะครับ แต่ตรงที่ว่ามันจะ ค่อนข้างที่ดูแล้วมัน มันก็คุณภาพตามราคาแหละเนาะแต่ว่าเวลาเราประกบกันเนี่ย บางส่วนชิ้นงานมันมันอาจจะไม่ประกบกันแบบพอดีซึ่งตรงนี้ ผมเข้าใจว่า ต้นทุนมันถูก แต่ทำมาได้ขนาดเนี้ย ผมว่ามันก็โอเคแล้วแหละนะครับ นะเราไปเปลี่ยนทีนี้เราไปเปลี่ยน เจ้านี่กันเลย โอเคครับ ทีนี้เราก็เหลือแค่ประกอบเข้าที่เดิมเพราะว่าผมก็ได้ทำการ บัดกรีพวกขั้วแบตเตอรี่แล้วก็สาย อะไรของเขาเนี่ย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปประกอบกันเนี่ยผมอยากจะ ให้ดูตรงนี้ก่อนนะครับ อันนี้คือกลไกการกระแทกของเขานะครับ ไม่ ไม่อยากให้จระบีเปื้อนมือสักเท่าไหร่ แต่มันก็จำเป็นนะเนาะ อืม ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเช็ดเอาก็ได้ ตัวนี้จะเป็นกลไกการกระแทกของเขานะครับ ค้อนกระแทก ใช้แรงจากมอเตอร์ในการง้างสปริงอะไรพวกนี้ ส่วนที่เห็นนี่ก็จะเป็น Anvil เขา ผมชอบตรงที่ว่า Anvil เขานะครับ มันสามารถที่จะใส่ดอกไขควงได้เลยโดยที่ไม่ต้องมีหัวแปรงนะครับ เนี่ยเห็นไหม แล้วก็เอาดอกไขควงสวมเข้าไปปุ๊บ สามารถใช้งานเป็นไขควงกระแทกก็ได้นะครับ โอเค เราไปประกอบแล้วก็ใส่แบตลองใช้งานกันดู อ่า เรียบร้อยแล้วครับ เปลี่ยนบอร์ด ทีนี้ผมก็ใส่แบตเตอรี่ เข้าไป ตามนี้แล้วนะครับ ทีนี้เราจะมาดูพร้อมๆกันว่า มันจะสามารถใช้งานได้ไหม ไอ้เรื่องกลไกการกระแทกเนี่ยไม่ไม่ต้องห่วงครับ ถ้ามอเตอร์มันหมุนยังไงมันก็กระแทกได้อยู่แล้ว เวลาเราใช้งานจริง ผมจะลองกดสวิตช์ดูแล้วนะ ปึ๊บ ไฟส่องสว่างขึ้นมา มีไฟสถานะนั่นนู่นนี่ขึ้น โอเค ไหนลอง ไหนลองดูดิ เออ เออ อ่ะ สรุปว่าก็ใช้งานได้นะครับ สำหรับใครที่ซื้อเจ้า OSUKA บล็อกไร้สายตัวนี้อยู่เนี่ย ถ้าเกิดว่าเจอปัญหาบอร์ดพังนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ ร้านค้าใน Shopee นะครับ เอาทั้ง ของที่อยู่ในไทยแล้วก็เมืองจีนเลยแล้วกันนะครับ อย่าเพิ่งทิ้งนะ มันมีมันมีอะไรเปลี่ยนนะครับ ตัวนี้ ที่เสียมันก็จะเสียบอร์ดนี่แหละ มอเตอร์ไม่เป็นไรหรอกนะครับ โอเค เอาไว้ คลิปต่อไปเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงไอ้หมอนี่กันนะครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ